มาแล้วครับ น้าโจ้ครับ น้าโจ้ ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ย อยู่ไหน โอ้ บักลิ้นหมาอีกแล้ว โอ้ แจ๋ว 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 เหยื่อกะหรี่ เอ้ย เหยื่อกะดีครับผม ลงปุ๊บกินปั๊บ ว่าซั่น ไปครับ ไปใกล้ๆ นี่ อีนางทองขาว โอ้ย มาเร็วว่ะ โอ้โหครับ นี่ครับ แต้มแรก